สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ นี่ครับพี่น้อง เริ่มต้นฤดูกาลนะครับผม ฤดูกาลทำนานะครับผม ไถรอบสองนะครับผม รอบแรกก็ไถไปแล้วประมาณ เดือนเมษานะครับ ช่วงเมษา อันนี้รอบสองนี่แล้วนะครับผม รอบสองแล้วก็ ที่ไถหว่านได้ปะเนี่ยต่อไป หญ้ามันหลาย ปีที่แล้วหญ้าหลายครับ ปีนี้ลองไถสองรอบเบิ่งสามรอบเบิ่งดิมันจะเป็นแบบไหน ผลผลิตมันจะเป็นแบบไหน ปีที่แล้วโอ้พี่น้องเอ้ย หญ้าคัก หญ้ามหัศจรรย์เลยครับ อันนี้ไถรอบที่สอง ไถประมาณสองรอบ ไถรอบเดียวก็ได้ครับผม แล้วแต่ ปกติก็สองรอบพอดีละอันนี้ น่าจะประมาณสามรอบละคิดว่านะ รอบที่สามก็คือไถหว่านโอ้ ไถมาแล้วนะครับผมสองบิ่งนู้นนะครับผมดูโซนไกลๆนู้นนะ สองบิ่งสองบิ่ง เสร็จไปแล้ว ไถแป๊บเดียว เพราะว่ามันไถง่ายครับ รอบที่สองอาจจะไถง่ายแป๊บเดียวครับ รอบแรกวันนั้นก็ เราไถประมาณ เกือบทั้งวันแล้วไปเราลงงานประมาณ10 โมงเนาะมื้อนั้นน่ะ10 โมงเช้า ไอ้รอบแรกอะเพิ่น มันเป็นอิหยังก็ เขาเอิ้นเป็นรอยรถเกี่ยวนะครับผมรอยรถเกี่ยว มันเป็นขี้กะโหลกนะพวกเป็นคูเป็นนั่น รอยรถเกี่ยวมันอาจจะไถช้าๆนิดนึงแล้วก็ วันนั้นให้เพิ่นดันให้พร้อมดันตรงไหนที่มัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะตรงไหนที่มันลุ่มนะครับผมหรือนามันไม่เสมอกันนะครับผม ก็เลยให้โชเฟอร์บอกโชเฟอร์ให้เราดันให้พร้อม ดันดินที่สูงมาลงที่ต่ำให้ เพิ่นก็เลยเฮ็ดยากมื้อนั้นน่ะประมาณ เกือบมื้อนึงไปเพิ่นลงงาน10 โมง ซัวเพิ่นเสร็จก็ประมาณ5 โมงเย็นพอดี แต่อันนี้เพิ่นไถ เพิ่นลงงาน10 โมงคือกันนะครับเพิ่นไถมาแล้วสองบิ่งเหลือบิ่งนี้ครับ กำลังไถได้ครึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นการทำนาครับพี่น้อง ดินก็ไม่แข็งเท่าไหร่ เพราะว่า ฝนก็เพิ่งตกอยู่เมื่อกี้นี่ ตกเพราะดินซุ่มนี่แหละ กับรถไถรุ่นนี้ครับ พิมพ์นิยมอีกแล้วเหมือนเดิมครับผม เจ้าฟอร์ด ฟอร์ดน้ำเงินนะ สมัยแต่ก่อนนะครับ กำลังฮิต ใครมีกำลังทรัพย์ซื้อนี่ โอ้โห ถือว่าสุดยอดครับ แต่มาสมัยนี้ครับผม รุ่นนี้ตีตลาดแล้วนะครับผม นี่เห็นไหมพี่น้อง FC ครับ ไหนล่ะ เห็นไหม นี่คันนี้ รุ่นนี้ตีตลาดครับ รถไถสีส้มนะครับ รถไถสีส้มตีตลาด ทุกวันนี้ ดูเอานะครับว่าค่ายไหนสีส้มๆ แต่ก่อนนี่ สมัยก่อนนี่รุ่นนี้นี่ถือว่า ถ้าใครมีเนี่ย โอ้โห สุดยอดโคตรอะ มีตังค์เลยไป จ้างเขาคือเอาล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดเองหรอก สมัยนี้ผมทำงานทำนานี่สบายครับ การทำนานี่สมัยนี้สบายครับ จ้างเขาทุกอย่างครับ <laughs> ทำไว้กินนะครับ ราคาข้าวก็บ่เท่าใดดอก ก็พอได้เฮ็ด ได้กิน สมัยนี้ทำนาสบาย นาบิ่งนี่เพิ่นก็หว่านเรียบร้อยแล้วเด้อนะ หว่านเรียบร้อย บรรยากาศดีนะวันนี้ แดดบ่แฮงครับ แดดไม่แรงนี่วันนี้ กับทีมงานนะครับ เจ้าฟอร์ดแรง ทำนาสบายครับ จ้างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เฮ็ดพอได้กิน ชีวิตหนุ่มโรงงาน คนใช้แรงงานก็ประมาณนี้ สมัยนี้ทำนาสบายครับ ใช้เงินอย่างเดียวครับ แดดฮ้อนครับ สู้แดดไม่ไหวหรอกพี่น้อง บ่คือสมัยตะกี้เนาะ อย่างแรงครับ เจ้าฟอร์ด 6610 คือเอา แรงมาก เจ้าตัวแรง ฟอร์ด 6610 แรงจัดนะเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนะ ผ่านหก เทคนิคการไถนา เทคนิคการไถนาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะผม เขาก็จะ ตัด อะไรนะ ตัดเซาะร่องข้างคันนาก่อนนะครับผม บางคนนะครับ ก็จะไถไปแล้วรอบนึง ก็ไปไถร่องกลาง แล้วก็เหลือหัวคันนาไว้ประมาณช่วงตัวรถหนึ่งพอดีเลย แล้วก็รอบสุดท้ายแล้วก็มาเก็บเอานะครับผม มาเก็บ ก็จะประมาณนี้ แกก็ทยอยมาเก็บ มันก็จะ ออกสวยๆงามเลยเห็นไหม เนี่ย เก็บหัวงานประมาณ สอง สาม สี่รอบนะครับผม ประมาณสี่รอบ นี่รอบที่สี่แกน่าจะเสร็จ เทคนิคนะครับ ขึ้นอยู่กับเทคนิคแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ส่วนมากเขาจะทำแบบนี้นะครับ ส่วนมากนะ จากการสังเกตแล้วก็จากการดูหลายๆคันนะครับผม คันนี้นี่ที่มาไถรอบสองนี่ไม่ใช่คันเดิมกับ คันแรกนะครับ ที่มาไถนะ เก็บหัวคันนา ตรงนู้นนี่ ไอ้มันเขาเป็นยังล่ะ มันเป็นที่เจาะบาดาลไว้ครับผมที่เจาะน้ำบาดาลไว้ น้ำมันก็เลย ไปโหงอยู่หม้องหัน ทำให้รถ บ่สามารถ เข้าไป ใกล้ๆได้ เดี๋ยวมันจมครับ เพราะว่าจมอยู่เด้เนี่ยมันมีฮอยขี้ตมดินดำมันเป็นน้ำขังตลอดนะครับจุดนั้น เรียบร้อย แกก็จะมาเก็บ เดี๋ยว เทคนิค ภาพอาจจะมืดๆได้พี่น้องมันไอ้ มันครึ้มฝนครึ้มฝน นี่เป็นการ เก็บคันนา เราไถไปแล้วได้รอบหนึ่งรอบแรก จะงัดจากคันนามานี่ใช่ไหมล่ะ รอบที่สองก็ เก็บกลับคืนก็ เอาดินไปกลบคันนาฝั่งนู้นครับ เป็นเทคนิคนะครับผมเทคนิคการ ภาษาอีสานเขาเอิ้นหยังก่อน โอ้ย ภาษาอีสานเขาเอิ้นไถหุดนาโอ้ย สมัยนี้เป็นไปตามยุคตามสมัยครับ แดดแรงครับสมัยนี้นะ ยังจำได้อยู่เด้แต่สมัยวัยรุ่นนี่ ยังได้เอารถ อีแต๊กหรือว่า รถไถนาเดินตามไปรับจ้างนำเพิ่นอยู่เด้แต่สมัยตะกี้อะ แต่เดี๋ยวนี้นี่แทบจะไม่มีคนเอารถไถเดินตามมาไถเลยนะครับผม เพราะว่าด้วยภาวะ อากาศที่ร้อนจัดด้วยนะครับ อากาศที่ร้อนจัดแล้วก็ รถไถมันก็ ไถได้เทื่อละสอง ร่องนะครับ สมัยนี้อะรถคูโบต้าเอ้ย รถค่ายสมๆอะอาจจะเยอะนะครับ ค่ายสมเยอะนะครับ น้ำบิงนี่เพิ่นก็ไถเรียบร้อยแล้ว รถค่ายสมเยอะแล้วก็ บวกกับ ค่าน้ำมันน้ำเนี่ยครับ แล้วก็จะ ระหว่างจ้างเขากับ ทำเองมันก็เท่าๆกันนะครับผมเพราะว่าสมัยนี้ก็รถสีส้มมันเยอะ ถ้าคนมีกำลังทรัพย์หน่อยเขาก็จะซื้อไว้ คอยรับจ้างนะครับผม เหมือนสมัยก่อนนั่นแหละ ซื้อรถไถเดินตามเนาะแต่ก่อนก็มีทุกหลังคาแหละ บ้านบ่าวนิพนธ์ก็มีคือกันรถไถเดินตามนะไม่ใช่รถ ไถฟอร์ดรถไถสมนะ เพราะว่าไม่มี นาบ่หลายคือเพิ่นดอก อาศัยจ้างเพิ่นเอา ไถรอบสอง ไถหุดนาหรือไถ กบฟางก็น่าจะประมาณไร่ละ250เนี่ย หรือ200ก็แล้วแต่ครับ220อยู่ประมาณนี้ ให้น้ำมันบ่อันนี้กัน เพื่อจะเก็บเป็น ให้มันไถง่ายๆเพื่อจะเก็บให้มันตรงชื่อนี้ก็ครับเนี่ย นามันไม่ตรงกัน บิ่งสุดท้ายนะที่ชั่วโมงหนึ่งนะที่เสร็จพอดีนั่นน่ะ คิดว่านะ เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ ในแฟนเพจ Facebook ด้วยครับ นี่ก็มาอัปเดตนะครับผมวิถี อีสานคนบ้านเฮาครับผมวิธีการทำนานะครับเขา ทำแบบไหนเริ่มแบบไหนนะครับผมอันนี้ก็เป็นการไถหุดนาเนาะภาษาอีสานบ้านผมเอิ้นนะครับ นี่ก็ นาทงนี่ก็ไถรอบที่สองแล้วนะครับผม นี่รอบที่สอง ไถกบจ้า รอบที่สองก็จะประมาณนี้ ดินอาจจะดีจังนะ รอบที่สามก็คือหว่านเลยละทีเนี้ย หว่านก็ปั่นเอาเลย อัปเดตนะครับ สมัยนี้เฮ็ดนาง่ายๆ ครับ สบายสบาย จ้างเอาครับผม <laughs> เอาฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับผม